ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอดีมากินข้าวกันครับทีมงานมากินข้าวกัน แล้วก็มีสายด่วนมาจากทางอุบลหมดแล้วครับเพราะใช่หมอผี พอใช่หมอผี ได้โทรเข้ามา เอาตัวเลขและแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากไปทำเอาเลขมาเมื่อคืนนี่แนวทางมาเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนหลาย บ่หลายตัวพี่น้องตัวเดียวสองตัวคนนั้นเข้ามาไว้หน่อยๆงวดคือกันครับละ กับมื้อนี้เป็นโอกาสดีครับพี่น้องของ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนพอดีมื้อนี้ว่าสิกินข้าวกินน้ำกันมากินข้าวกินน้ำกันก็เป็น ทีมงาน กับพอดีพ่อใหญ่ไอ้ ใช่หมอผีก็พอดีโทรเข้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางของหมอผีเขมรสิเป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะนำพาทุกท่านครับไปบอกไปจา นำเพิ่นสัมภาษณ์สดจากทางโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นโทรเข้ามากำลังรอสายอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวสิให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปฟังเสียงคำบอกคำจา จากหมอผีเขมรมึงนะพี่น้องเนาะว่าตัวเลขและแนวทางของเพิ่นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือมื้ออื่นนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางสิมีโชคมีชัยบ่ หรือว่าถือตรงใจกับพี่น้องป้องไปตรงใจกับแฟนคลับแฟนช่องบ่เดี๋ยวสิเข้าไปฟังพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ท่านใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจได้พี่น้องเด้อขอฝากติดตามกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งติ้งเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยนำเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจในทำการทำงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่เถียงหน้าหน่อยกำลังพากันมากินข้าวกินน้ำครับพอดีเพิ่นโทรเข้ามาเดี๋ยวสิเข้าไปบอกไปจาน้ำเพิ่นครับบอกหลายสิยายห่างพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสินำพาทุกท่านกลับไปพบพ้อกับหมอผีเขมรครับพี่น้องสวัสดีครับเชิญครับ
บ่ค่ะ
เออเฮ็ดแล้วงวดที่แล้วก็เฮ็ดได้ศูนย์หกดอกศูนย์เจ็ด งวดนี้ก็ได้เอาจริงเอาจังเบิ่งมันโดนเติบแล้วว่าซั่นดอก
อืม
โอ้ ไปเฮ็ดบ่หันนี่ ไปไปเอาอยู่ไสค่ะงวดนี้
เอา หม้องเคยเฮ็ดนี่ล่ะ
พ่อจับนี่นะโทรศัพท์ก่อน
หม้องเคยไปเอา
ปากเครื่อง
ไปไปนั่งเอาบ่พ่อ
พ่อจับนี่นะโทรศัพท์ก่อน
แม่น
โอ้มือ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 
ไปนั่งไปขอเอานี่ละ
เออไปนั่งขอเอา อืม
แม่น
อืม
อืม
อัน วิอันตอนไปถ้ำคือบ่ให้อัน ถ่ายนำแน่พ่อ อยากอยากเห็นตอนถ้ำมันนะเพิ่นค่อยสิ
โอ้เพิ่นอยู่อุบล
เอฟซี เออบ่เป็นหยังกันตอนนี้เอาตั้งกล้องไว้เพิ่นเฮ็ดตัวเนาะ
บ่ได้
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
มันบ่ได้โทรนะ
เนอะ
บ่มันบ่พ้อกันที่มันอยู่ไกลกัน
เจ้
จ้า
ไปเถอะไปเฮา
มันบางที่มันเป็นเจ้าของที่เพิ่นให้ไปเอาจั่งซี้นะเพิ่นว่ามันมีอิหยังอยู่หั่นจั่งซี้เพิ่นมาเอิ้น
อืม
อืม
ไปหันนะ
ครับ
อื เพิ่นแต่ อั่นเป็นที่เขาเขามาบอกไป
อืม อืม อืม
หม้องเข็ดหม้องขวางว่าซี้เถาะ
เออบ่บอกไปมันก็ต้องหามือไปจังซี่นะหามือไปเฮ็ดจังซี่นะ
โอ้
ค่ะ
อืม
ก็บ่ได้สัมภาษณ์โดนเนาะค่ะเนาะ
อืม เอาครั้งแรกเด้อที่พ่อไหวได้มาสัมภาษณ์นี่
แม่น
ค่ะ
ครับครับเอฟ
ครับ
ซี โทรมาหลาย เอฟ ซี ก็โทรมาทุกปีกละอังวิกว่าหันก็บ่ให้บ่บ่บอกเพิ่นดอกเพราะว่ามัน
โอ้
เฮ็ดครั้งแรกมันบ่มั่นใจมันได้ศูนย์หกเว้ย
อืม
อืม
ขึ้น ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
แต่เจ้าของก็บ่ซื้อดอกว่าเขาบ่ได้ซื้อดอกผู้เพิ่นก็ซื้อกันหมดหลายผู้เพิ่นถือก็ถืออยู่เพิ่นก็ฮู้
ค่ะ
เออ
อยู่ว่าเลขเดียว
เออ
ค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลงสำหรับเลขพ่อชัยเนาะค่ะ ส่วนมากสิเป็นแบบนี้เดะ
อืม
ให้มาน้อยน้อยแต่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงเอาซี้นะ
โอ้ ต้องคือ เราต้องขึ้นต้องลงเอา
แม่น
อืม ขาเดียวเลย
แม่น
งวดนี้ก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ไปมาแล้ว
เสี่ยงแล้วฝันดีบ่ค่ะ ได้เสี่ยงเลขบ่
บ่น้ำฝันก็ฝันไปซั่นแล้วจักสิว่าแนวใดมันนอนหลายฝันหลาย
อ
เออ
ตามเฮ็ดเลขมาจะบ่เกี่ยวกับความฝันปานใดดอก
ืม ค่ะ
อืม
แล้วคือมั่นใจโลดนะคันบ่มั่นใจก็จั่งใดมันเห็นจังซั่น
ค่ะ อื
อืม
ม กลับมาทวงแชมป์ใหม่ค่ะ
เออ ผิดแต่ว่าซื้อบ่ได้ซั่นน่ะเดี๋ยวนี้
โอ
โอ้
เฮ้อ ตัว้ใดน้อบัดนี้คือสิซื้อบ่ได้น้อบัดนี้
ตัวใดค่ะ
ผู้เฮ็ดเลขซื้อบ่ได้เลยครับ
โอ
โอ้
ผู้ออกเล้ข
ผู้ ผู้เฮ็ดนี่ซื้อบ่ได้ อืม คือเพิ่นห้ามให้ซื้อ
แม่น
อืม ให้แต่ เอฟ ซี ซื้อ อืม ซื้อได้
ตัวที่ได้มามันได้เจ็ดหนึ่งแปด
อ
เจ็ดหนึ่ง
กับสี่ศูนย์
า
เจ็ดหนึ่งแปดกับสี่ศูนย์ โอ
แปด
อืม
้
สี่มีสามขุมครับ
อืม สี่เจ็ดหนึ่งแปด แปดสี่สาม โอ้ สี่ศูนย์ อืม
ทวนอีกแน่ค่ะ พ่อไหวหลงล่ะ
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แปดสี่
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 โอ้คน
โอ
แม่นครับ
คนมาเสือนใส่รถพ่อไหวกะด้อกะเดี้ยแท้ไผก็ได้
้ เอาทะเบียนรถบ่
เออ ทะเบียนรถแปดสี่น่ะ
ค่ะสี่ศูนย์ก็ตรง
อืม
อืม
กับอันนายอาจเพิ่นอายุครบสี่สิบพอดี
อืม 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 สิบ่ จัง ๆ ซะบ่ล่ะงวดนี้ก็ได้
เจ็ดหนึ่งแปด
ว่าสาธุเป็นแนวกันดอก
อืม อืม
อืม
เจ็ดหนึ่งแปด
มื้อนี้พ่อชัยเพิ่นอยากบอกเด้อค่ะ ซุเที่ยนี่เพิ่นก็ห่างไปโดน
อืม
แต่ว่าเอฟ
แม่น
ซี ก็ติดต่อตลอด
อืม
หากจะโดนเพราะรับปากว่าคันบ่เข้าต้องหยุดจักเดือนสองเดือนเนาะก็เฮ็ดตามเฮาเว้ากันไว้นั่นแหละ
คือ โอ้ เพิ่นบนไว้ เพิ่นเว้าไว้
อืม
อะไร โอ้
ค่ะ เอา
ด้านหลังด้านหลัง
อืม
ปากกาอันในนั้นก็มีตัวโอปอปากกาแดง
อืม ปากกาแดงใหญ่
ในนั่นน่ะเดี๋ยวเด้อค่ะแอดก็
ๆอืม อืม
หา
หาปากกาอยู่
ปากกาก่อนกำลังนั่งกินข้าวพอดีพ่ออันพ่อไหวเพิ่นมาเลี้ยงมื้อนี่ก็เลย
อืม อืม
อืม
หาปากกากันจักหน่อยก่อน
อ่ะ
<chuckles>
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปดค่ะหนึ่งแปดแล้วก็สี่ศูนย์บ่ค่ะ
เจ็ดหนึ่งแปด
แม่นสี่ศูนย์กับแปดสี่
แปดสี่
โอ้เลขซ้ำนี่ซ้ำนี่บ่ค่ะ
แม่น
ขึ้นลงบ่ค่ะ
เว้านำว่าเรียกออกเรียกแรกก็ว่าแม่นเป๊ะโดนแล้วก็ขึ้นไป้แน่จะดีกัน
โอ
เอาแต่แต่ว่าเลขเลขพ่อชัยถ้าปล่อยวันใกล้หวยออกนี่แม่นนะ
อืม นะเออ
อื
ที่เราที่ผมทำรอบแรกเนี่ยแม่น
ม
เออเอออืม
เป๊ะเลยนะครับ
โอ้
เออ
ชุดนั้นเราให้เป๊ะเลยเด้
อืม
อ่า
สงสัยเลขพ่อชัยสิเข้าพี่น้องโทรมาบอกเสยมื้อนี่
อืม
อืม
เนาะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นเงียบโดนอยู่เด้
เฮาก็สิมีโชคตัวนี้กินข้าวอยู่
เพิ่นพักยกค่ะ
กินข้าวอยู่เพิ่นโทรมาบอกให้มีโชคคักเฮา
ค่ะ พ่อไหวก็อยากไปอยู่ค่ะพ่อชัยเพิ่นอยากไปสัมภาษณ์อยู่อุบลอยู่
เดี๋ยวจะไปหาอยู่
อืมไปยามใดก็บ่ได้ไปจักเที่ยแหม
เดี๋ยว
เออ
เออ
แล้วเครียดละง่องละแง่งอยู่นี่
เออ
<laughs>
เขาลักหนีจากสองเที่ยแล้ว
มีโอกาสจะได้พ้อกันอยู่ดอกมีโอกาสพ้อกันอยู่ดอก
อืม
ค่ะเพิ่นอยากไปหาอยู่อุบลพุ่นน่ะอยากไปสัมภาษณ์พ่อไสวก็ได้เดี๋ยวอั่นมีโอกาสสิได้ไปอยู่ดอกค่ะเพราะว่าซุเที่ยมันรถคันน้อยมันไปบ่ได้
อืม อืม
อืม
บัดนี้ได้คันใหญ่แล้วเพิ่นซื้อรถทัวร์มาบัดนี้
ค่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยค่ะ
สี่สิบประตูโอ้สี่สิบหน้าต่าง
โอ้ยสาธุ
อืม
<chuckles> ค่ะพ่อใหญ่ไหวน้อยใจบ่ได้ไปนำ
น้อยใจแล้วสิได้นอนไปให้คักแน่ว่าซั่นโอ๊ย
<chuckles>
มีขี่รถอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่อืม
โอ้ มันรถเก๋งเนาะมันไปบ่ได้บาดนี้ล่ะสิได้ไปมีเวลาว่างจั่งสิได้ลงไปสัมภาษณ์ค่ะพ่อชัย
อืม
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ ค่ะเอางวดนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่โทรมาให้แนวทางทางช่องค่ะก็อวยพรให้
อืม ครับ
เอฟ ซี แหน่ค่ะพ่อ
อืมสาธุเด้อที่ทั้งหลายทุกท่านที่ติดตามรายการของหมอผีเขมรวันนี้ปล่อยไปแล้วขอให้สมหวังดังมุ่งดังมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุ
ส
ส
สาธ
า
า
ุ
ธุ
ธุครับ
สาธุอืม
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางจากพ่อชัยหมอผีเขมรเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางเจ็ดหนึ่งแปดสี่ศูนย์แปดสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขของเพิ่น กะมักน้ำเพิ่นกะเอาน้ำเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าตัวเลขของเพิ่นบ่หลายตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสามตัวก็มีเพียงเพียงหางเดียวชุดเดียวสองตัวก็มีสองชุด ตรงใจพี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนั่นได้ตรงใจก็หยิบไปใส่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของหมอผีเขมร จากทางอุบลหมดแล้วครับเซียนดังทางอุบล ตัวเลขและแนวทางบ่หลายตัวครับสูงวัดกับบ่หลายตัวงวดที่แล้วรู้สึกว่าจะว่าศูนย์หกว่ะหรือศูนย์เจ็ดนี่แหละ ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าทั้งพุ่นก็ได้ถือกันอยู่แต่ว่าก็บ่ได้สัมผัสกันเนื่องจากช่วงเมื่อกี้เพิ่นดำนา ก็เลยบ่ได้บ่ได้จากันปานใดครับมื้อนี้ก็พอดีเพิ่นสบโอกาสตอนที่กินข้าวกินน้ำอยู่เพิ่นโทรมาพอดี ก็เลยได้เว้าได้จากันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่เถียงนาน้อยกินข้าวกินน้ำกันก็เลย จบคลิปอยู่หม่องนี้เลย ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและท่าทาง เจ็ดหนึ่งแปดสี่ศูนย์แปดสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> มักกะตามบ่มักกะผ่านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขและแนวทางครับฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามๆครับลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับพรุ่งนี้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ